นี่คือโฉมหน้าเจ้าของแฟนเพจหลักแสนหลักล้านที่มีเป็นฟาร์มอายุ 29 เป็นนักธุรกิจพันล้าน คุณรวย คุณเลยใช้เงินซื้อยอด Follow แฟนเพจจริงหรือไม่
ผมมีหลักแสนคนตั้งแต่วันที่ผมยังไม่มีตังค์แล้วอยู่ในมหาลัย
คนที่อยากประสบความสำเร็จขอให้ดูคลิปนี้ครับ ผมได้แกะสมองพันล้านของเขา ผู้ที่ให้คำแนะนำผมจนมีโปรดิวเซอร์ยุงในวันนี้ เขาคนนี้คืออาจารย์ของผมเองครับ ceo เจล พี่เจล พี่มีวันนี้พี่รู้จักน้องมา 4 ปี ทุกวันนี้พี่มีแฟนเพจเกือบจะ 400,000 คนติดตาม มีชีวิตที่ดีมีบริษัท ลุกขึ้นมาจากโปรดิวเซอร์โง่ๆทุกวันนี้เป็นโปรดิวเซอร์ที่มีคนรู้จักมากมาย พี่เจล
ครับ
มึงต้องคายความลับให้ทุกคนแล้ว สิ่งที่เจลสอนพี่เปิดเผยความลับได้ไหม
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมโอเค
ได้
ในฐานะที่คุณมี asset ที่อยู่บนโลกโซเชียลแฟนเพจหลักแสน หลักล้านเพียบเลย
ครับ
พี่เจลครับ บอกสิ่งนี้ให้ทุกคนรู้
ซื้อครับ <laughs> ล้อเล่น
ฮะ พี่เจล แฟนเพจของคุณเนี่ย คุณซื้อมา คุณไม่ทำเองจริงหรือเปล่า
ไม่จริง
ทำเอง
ทำเองทำเองส่วนใหญ่ทำเองครับเราเริ่มนะแฟนเพจเลยจากสิ่งที่เราชอบอย่างสมมุติช่วงไหนที่ผมชอบกิน
อืม อืม
ผมก็ทำแฟนเพจสายอาหาร
อ่า
ดึกแล้วกินได้ทาสของหวานหรือว่าในเรื่องของตอนนั้นอกหักก็ทำเพจเกี่ยวกับความรักไปช่วงไหนที่แบบสายปาร์ตี้นิดนึงก็ทำเกี่ยวกับสายแอลกอฮอล์
อืม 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 คำคมคนเมา
ครับผม
โอเค
ก็ทำเรื่อยๆตามสถานการณ์ที่เรามี feeling ตอนนั้นเพราะเวลาเราอินกับอะไรเราทำกับมันได้นาน
อือ แสดงว่าคนที่เริ่มต้นแฟนเพจและประสบความสำเร็จเนี่ยต้องเริ่มจากความอิน
เริ่มจากความอินก่อนเพราะสิ่งหนึ่งเลยคืออันนี้พี่ยุงเคยสอนผมนะ
อืม
คอนเทนต์สุดท้ายแล้วคอนเทนต์มันจะไม่ตันถ้าเกิดสมมติอันไหนที่เราไม่อินอะมันตันอยู่แล้วเราคิดไม่ออกหรอกเราไม่มีไอเดียกับมันคิดไปก็ไม่สนุกน่าเบื่อ
อืมใช่ไหม อืม อืมอืมอืมแฟนเพจแม่งคล้ายๆเหมือนการทำสิ่งที่รัก
เหมือน ใช่ครับ
เวลาเราทำอะไรที่มันรักแล้วแม่งทำแล้วไม่ทิ้ง
ถูก
ใช่ไหมพี่เจลแต่แฟนเพจส่วนใหญ่คนทั้งหมดก็ไม่ได้ทำแล้วมันรักแล้วอะแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จบางคนมีหลักพันบางคนมีหลักร้อยแล้วก็แค่นั้นจบ
อยู่ที่ความอึดเป็นหลักเลยกับความถี่เป็นหลัก
ผมขอถามเลยทำไมคุณถึงมีแฟนเพจหลักแสนหลักล้านเป็นฟาร์มเลยคุณบอกเคล็ดลับได้ไหม
ช่วงแรกอะเราให้ใจกับมันเนาะ
อืม
เราเต็มที่เลยเหมือนช่วงโปรโมชั่นเราก็จะทำกับมันเรื่อยๆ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 
อืมอืม
ทำให้ความถี่เราอะสมดุลจนเรารู้ว่าคนที่เข้ามาหาเราอะ
อืม อืม อืม
อยู่ในช่วงความถี่ตรงไหน
อืม
ถ้าเกิดสมมุติเรารู้แล้วอ๋อคนที่มาดูเพจดูคอนเทนต์เราส่วนใหญ่เป็นช่วงมืดๆเย็นๆ
อืม อ่าอ่า
เราก็โยกไปทำช่วงนั้นเพราะเราต้องทำความถี่ให้เรารู้ก่อนว่าคนเข้ามาขนาดไหนแล้วหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บหลังจากเราได้ความถี่แล้วส่วนใหญ่เฉือนกันที่ข้อนี้คือความอึดส่วนใหญ่ที่เพจไม่โตเลิกทำเกิดจากว่าเขาทำไม่มากพอทำถึงช่วงหนึ่งอ่ะการเจริญเติบโตอ่ะช่วงแรกเรายังสนุกกับมันมันโตแต่พอถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะเริ่มนิ่ง
อ่า อืม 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 อ่าอ่าใช่
คนส่วนใหญ่จะถอดใจตอนช่วงที่เริ่มนิ่งมันก็จะ
อืม อืม
drop เลยแต่ถ้าช่วงเริ่มนิ่งเราผ่านมันได้อะเหมือนวันนี้เราลดหน่อไม้อะ
อืมอืม อืม อืมอืมอืม
เอาน้ำลดหน่อไม้ลดไปเรื่อยๆมันยังไม่เจอแสงหรอกมันก็ค่อยๆโตแต่วันหนึ่งถ้ามันเจอแสงปุ๊บมันพุ่งสูงเลยอันนั้นคือเพจเราโตแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่ความอึด
อืม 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 สองเรื่องที่พี่จับแต่พี่เจลได้จับพฤติกรรมของลูกเพจเราให้ได้
ถูกต้อง
ถูกไหมครับกับอีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆคือความถี่พี่เจลสอนหน่อยได้ไหมคือตอนนั้นผมเห็นแฟนเพจที่คุณโพสต์ ผมไม่เห็นเลยนะใครที่แบบไม่เคยไปย้อนดูแฟนเพจพี่เจลนะชั่วโมงละโพสต์
ใช่
โหดเหี้ยมมาก
ในไลน์ตอนนี้15 นาที1โพสต์
พระเจ้าคุณคิดค้นไอ้สูตรที่เนี่ยคือพี่อยู่ในวงการโซเชียลพี่ก็ได้ยินอาจารย์หลายๆคนบอกมาวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรเกิน2โพสต์เดี๋ยว Facebook อัลกอริทึมเขาจะลดอะไรค่าการมองเห็นหาอะไรไม่รู้
ครับ
ทำไมคุณเบี่ยงทุกทฤษฎีอ่ะ
จริงๆอัลกอริทึมมีผลแต่เราต้องไปดูว่าอัลกอริทึมของโซเชียลมีเดียสายนั้นน่ะคือยังไงผมยกตัวอย่างอย่างไลน์อย่างเงี้ยไทม์ไลน์
อ่า อ่า อืม อืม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 
เราจะลงวันหนึ่งอ่ะต่อโพสต์ที่คนสามารถเห็นของเราได้คือ100โพสต์ต่อวันแต่ว่ามันก็จะมีอยู่ว่าถ้ามันถี่กันติดต่อกันโพสต์1กับโพสต์2เนี่ยไม่ห่างกัน10นาทีมันจะไม่โชว์โพสต์คุณ
อ่า อ่าโอ้ อืม อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องดูตัวทฤษฎีอัลกอริทึมตัวนี้ด้วย
อืม
ถ้าบางคนไม่ได้แกะไม่ได้ไปนั่งอ่าน Facebook หรือว่า LINE ทุกอย่างไม่มีเขียนหมดแล้วครับเขียนอยู่ในกฎเขาอยู่ใน
อืมอืม
policy เขาใน guideline ใน blueprint ของเขา
อืม
แต่คนไม่ไปอ่านกันเราก็จะบอกว่าไม่รู้
อืม ทำไมถึงต้องทำถี่ขนาดนี้พี่เจลเคยสอนผมเรื่องทฤษฎีปืนอืม
จริงๆอ่ะปืนมี2แบบมีปืนสั้นยิงปิ้วจบปืนกลก็คือการที่เราทำทีๆเลยเพราะฉะนั้นเราเน้นปืนกลไปก่อนยิงเท่าไหร่เราไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าคอนเทนต์ไหนมันจะโดนคนหรือเปล่าเราก็ใช้คอนเทนต์ที่ถี่ไปเรื่อยๆเลยคอนเทนต์ที่1อาจจะไม่โดน2อาจจะไม่โดน3อาจจะไม่โดน4อาจจะโดนก็ได้
อืม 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 อ่า
บางทีโดนเราแต่อาจจะไม่โดนเขา
อืม
บางทีไอ้ของเขาที่โดนอ่ะมันอาจจะไม่ถูกใจเราเพราะฉะนั้นทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรารู้เองว่าคนจะชอบแบบไหน
อืม อืม มีหลายคนถามว่าทำแฟนเพจหลักแสนหลักล้านทำแฟนเพจคนติดตามไปเยอะแล้วได้อะไรพี่เจลบอกคนดูหน่อย
จริงๆได้ความสนุกด้วยแหละ
อืมอืมอืม
กับอีกอันนึงคือเรามี asset ของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคือ
อ่า
asset ในโลกออนไลน์เนี่ยผมต้องบอกว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราไม่จำเป็นต้องควักเงิน10ล้าน20ล้านไปซื้อมาเหมือนจากที่ดินในโลกออฟไลน์เหมือนวันนี้เราปลูกต้นไม้อะแต่ต้นไม้เราโตเรื่อยๆพอต้นไม้วันหนึ่งมันโตขึ้นสุดเราเก็บเกี่ยวมันกินได้ตลอด
อืม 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 อืม
อันนี้คือ asset ในโลกออนไลน์
อืม
เหมือนเราไปสร้างพารากอนสร้างสยามไอคอน
อืม
อยู่ที่ในโลกออนไลน์เราในบนโซเชียลมีเดียเราให้คนมาเช่าที่ซื้อของ
อืม อืม ขอบคุณ CEO เจลมากที่ชี้นำตาสว่างว่าสิ่งนี้หวังว่าลูกเพจของเราเนี่ยจะได้สิ่งนี้กลับไปพี่เจลให้กำลังใจพี่น้องที่กำลังนับหนึ่งบนโลกโซเชียลยังทันไหมตอนนี้ถ้าเริ่มต้น
จริงๆเริ่มต้นตอนไหนเนี่ยไม่สายขึ้นอยู่กับว่าเราจะเริ่มมันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยคืออย่าท้อแล้วก็มีวินัยคุณจะมี asset ในโลกออนไลน์ของคุณเองแน่นอนครับ